แล้วสะพานมอญของเราสะพานไม้อุตตมานุสรณ์ มาวันธรรมดาคนน้อยทุกคน บรรยากาศดีจัด ให้ต้นเขากำลังเคลียร์บินโดรนอยู่ ปกติผมมาคนโคตรเยอะเลยธรรมดา จ้า น้องชวนถ่ายรูป แล้วแต่เราจะให้นะกับน้องๆพวกนี้ เขาจะมาปะแป้งหรือว่าถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ยเราจะให้เท่าไหร่ก็ได้นั้น แล้วแต่เราเลย อากาศดี นี่ข้างหลัง มาครั้งก่อนผมก็นอนพักตรงนั้นนะแพชลทาน แล้วก็ถ้า เราเดินไปสุดสะพานตรงนู้นมันจะเป็นร้านโจ๊กนะช่วงเช้าที่เขาชอบไปนั่งกินกันแล้วก็ใส่บาตรฝั่งนู้นนะ แล้วก็ถ้าเป็นหัวสะพานฝั่งนี้จะเป็นอ่า จะเป็นสะพานแดงนะสะพานแดงนี่ก็มีพระมาใส่บาตรพระเขาจะไม่ได้เดินสะพานนะ มาข้ามมาตรงสะพานไม้ตรงนี้เพราะว่า แต่ก่อนนะแต่ก่อนเหมือนจะเคยมีพระเขาจะเดินข้ามสะพานไม้ตรงนี้แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันน่ะ ไม่น่าจะมีแล้วเพราะว่าครั้งที่แล้วที่ผมไปใส่ตรงนู้นน่ะ เขาบอกว่าพระไม่ได้เดินตรงนี้เนาะ ก็ข้างล่างนี่ก็จะเป็นเรือให้เช่าแล้วครับชมวัด ดูดิหลายเจ้าเลย อากาศดี ดูตรงนู้น ตรงนู้นยังมีหมอกอยู่เลยทุกคนแล้วเดี๋ยวเสร็จจากนี่เราก็จะกลับไปนอนที่ป้อมปีนะก็มีเพื่อนกำลังมามีโบ๊ทมี อ่าแฟมแล้วก็มีน้องต้า อ่าน้องดิดนะที่ที่ไปเดินเขาช้างเผือกด้วยกัน กำลังตามมานะแต่ว่าคงไม่ได้มาสะพานมอญมาไม่ทันเวลาไม่พอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพาน ไว้เดินด้านล่างไว้เช่าติดต่อเอ่อเช่าเรือที่จะไปวัดนะคู่กับตัวสะพานไม้ตรงนี้นะครับ จำได้ว่าตอนนั้นเขาสร้างตรงนี้ขึ้นมาเพื่อใช้ทดแทนไอ้ตรงสะพานตรงนี้ที่มันพังไปแล้วเขาก็ซ่อมพักหนึ่งนะ